Sirui Traveler ห้า C ตัวนี้นะครับเป็นขาตั้งกล้องที่มีน้ำหนักแค่ แปดร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้นครับ วัสดุทั้งตัวนะครับเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ที่สำคัญครับราคาแค่ สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาท จะมีรายละเอียด detail ยังไงนะครับ วันนี้ไปชมกันครับ ขาตั้ง Sirui Traveler ห้า C ตัวนี้นะครับเป็นขาตั้งกล้องที่ผมเอาไปใช้นะครับที่ประเทศญี่ปุ่นครับแล้วก็จริงๆตอนแรกเท่าที่ได้ลองนะครับก็มีความคลางแคลงใจพอสมควรนะครับว่าเฮ้ยมันจะโอเคมันจะสามารถทำงานไหมได้ไหมนะครับมันสามารถเอาไปถ่ายดาวได้ไหมซึ่งก็ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับผมเอาไปทำทุกอย่างมาแล้วนะครับถ่ายดาวถ่าย long shutter นะครับบอกเลยว่าเอาอยู่มากๆสิ่งที่ผมชอบมากๆครับอย่างที่ผมแจ้งไปเนาะคือตัวนี้น้ำหนักเบาแค่แปดร้อยห้าสิบกรัมเท่านั้นคือมันเบาแบบมันเบาจริงๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะครับของเจ้าตัวนี้ขาตั้งกล้องตัวนี้ครับเป็นขาตั้งกล้องนะครับที่มีความยาวนะครับในการพับเก็บนะครับประมาณ สามสิบ เซนเท่านั้นครับสามารถนะครับเปิดนะครับได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด เซนติเมตรครับก็อาจจะไม่ได้สูงมากเท่าไหร่นะครับแต่ผมว่าก็เพียงพอต่อการแบบทำงานทั่วไปโดยวิธีการเปิดนะครับก็จะมีแค่นี้นะครับแล้วก็เป็นแบบคลิปล็อกนะครับที่เราสามารถได้ขาตั้งกล้องตัวนี้นะครับสามารถปรับได้ต่ำที่สุดนะครับอยู่ที่ สิบหก เซนติเมตรแล้วก็สามารถกางนะครับได้สูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด เซนติเมตรครับโดยวิธีการนะครับที่เราจะทำงานนะครับก็คือตรงนี้มันจะเป็นแบบหมุนนะครับนี่แล้วก็เนี่ยเปิดได้เลยนะครับซึ่งขาตัวนี้นะครับจะเป็นขาลักษณะที่เป็นแบบสี่ท่อนเนาะนี่อ่ะผมให้ดูเนาะ อ่ะผมขออนุญาตกางสักครู่ซึ่งประมาณนี้นะครับคือความสูงสูงสุดนะครับที่เจ้าตัว Sirui Traveler ห้า C ตัวนี้นะครับสามารถทำได้ก็อยู่ประมาณระนาบอกของผมนะครับซึ่งด้วยความที่ตัวนี้มันเป็นขาตั้งที่มีขนาดเล็กนะครับก็อย่างที่แจ้งไปครับคือมันก็ไม่ได้มีแบบความสูงนะครับที่เยอะแต่เทรดด้วยความที่มันน้ำหนัก แปดร้อยห้าสิบ กรัมครับผมมองว่าก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับส่วนวิธีนะครับที่เราจะทำให้เจ้าตัวนี้นะครับมันอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดนะครับ สิบหก เซนครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะครับตัวหัวตัวนี้นะครับมันสามารถดึงออกมาได้นะครับแล้วก็อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูต่อเนาะวิธีทำให้มันอยู่ในระดับต่ำสุดนะครับ นี่นะครับก็เป็นวิธีนะครับที่ทำให้เราสามารถปรับขาตั้งกล้องนะครับได้ที่ต่ำที่สุดก็คือตัวที่นะครับ สิบหก เซนติเมตรนั่นเองนี่ฟึบ ฟึบนะครับอันนี้นะครับก็จะอยู่ในระดับต่ำสุดนะครับก็คือ สิบหก เซนติเมตรครับซึ่งข้อดีนะครับของเจ้าตัว Sirui Traveler ห้า C ตัวนี้นะครับก็คือหัวตัวนี้นะครับจะเป็นหัวลักษณะที่เป็นเจ้าตัว Arca Swiss ครับซึ่งก็จะเป็นมาตรฐานเดียวนะครับกับทั่วโลกเลยเนะว่าที่เรานะครับสามารถได้อันนี้นะครับก็จะเป็น plate นะครับที่ทาง Sirui นะครับให้มาผมมีขาตั้งยี่ห้ออื่นนะครับที่เป็น plate ที่เป็น Arca Swiss เหมือนกันนะครับผมก็ใส่กับกล้องของผมเลยแล้วก็เอามาใส่นะครับตรงนี้ได้เลยโดยที่ด้วยความที่ plate ตัวนี้นะครับเป็น plate แบบ universal นะครับก็สามารถทำงานนะครับได้เลยแล้วก็เนี่ยมันไม่ตกเลยนะครับถือว่าโอเคมากๆหรือใครนะครับที่ใช้พวกตัวเคสประมาณนี้นะครับอย่างผมเนาะใช้ของเจ้าตัว Small League นะครับมันก็จะมีเจ้าตัว รองรับนะครับเจ้าตัว Acra Switch คุณนะครับไม่ต้องใส่นะครับพวกเจ้าตัวเพจเลยคุณก็แค่อันเนี้ยเอาเพจมาใส่นะครับแล้วก็ล็อกมันนะครับแค่นี้ก็สามารถแบบใช้งานนะครับเจ้าตัวขาตั้งได้ค่อนข้างจะง่ายแล้วก็สะดวกมากๆครับซึ่งบอกเลยนะครับไม่ว่าคุณจะใช้ที่เป็นลักษณะที่เป็นเคสแบบนี้นะครับหรือว่าเป็นอ่าเพจนะครับที่เป็น Acra Switch ของยี่ห้อไหนก็ได้นะครับบอกเลยว่าเฮ้ยมันสะดวกมากจริงๆครับสำหรับคนที่ใช้เพจที่เป็นลักษณะ Arca Swiss ทั้งระบบเนาะไม่ว่าจะเป็นขาตั้งเล็กขาตั้งใหญ่นะครับอันเนี้ยค่อนข้างจะโอเคมากๆก็ตัวนี้นะครับอย่างที่แจ้งไปเนาะมันก็จะเป็น plate นะครับที่เป็นเจ้าตัว Arca ก็สามารถหมุนนะครับด้านหน้าได้เลยทำงานแบบง่ายๆแล้วก็วออกมานะครับคือนี่นะครับมันก็สะดวกนะครับในการใช้งานนะครับมากๆเลยเนี่ยใส่เข้าไป แล้วก็เจ้าตัวหัวตัวนี้นะครับจะเป็นหัวบอลนะครับที่เราสามารถปรับนะครับได้รอบทิศทางนะครับแล้วก็จะเหมาะลักษณะที่เป็นแบบภาพนิ่งนะครับมากกว่านี่ฟลุปนะครับถือว่าสะดวกนะครับในการใช้งานจริงอยู่เนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะมีตัวโลโก้ตัวนี้นะครับเป็นให้ดูนะครับว่ามันเป็นที่หมุนนะครับนี่เวลาคุณสามารถทำงานลักษณะนะครับที่เป็นเจ้าตัวพาโนรามาได้ครับบอกเลยว่าเฮ้ยสะดวกมากๆฟลุปนะครับแล้วก็ล็อกตรงนี้ได้เลยส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีที่แขวนนะครับพวกถุงทรายอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าจะเอาไปเกี่ยวนะครับกับที่นู่นที่นี่นะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าตัวขาตั้ง Sirui Traveler ห้า C ตัวเนี้ยค่อนข้างจะครบครันมากๆครับในด้านของฟังก์ชันโดยขาตั้งตัวนี้นะครับจะรองรับน้ำหนักได้สูงสุดนะครับอยู่ที่ สี่ กิโลกรัมเท่าที่ผมได้ลอง test นะครับก็คือใช้ Sony เอ เจ็ด Mark สี่ นะครับกับลักษณะที่เป็น ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ นะครับ G Master Version สอง ก็สามารถทำงานได้นะครับไม่มีปัญหาแล้วก็ไม่มีการโหลดนะครับแล้วก็ไม่มีการสั่นใดๆซึ่งส่วนตัวนะครับผมค่อนข้างจะ happy มากๆนะครับเวลาที่ผมใช้เจ้าตัว Sirui นะครับ Traveler ห้า C ตัวนี้ครับซึ่งเจ้าตัวขา Sirui Traveler นะครับก็ต้องบอกครับว่ามันจะมีให้เลือกนะครับสองเวอร์ชันที่เป็นรุ่นห้าเนาะรุ่นนี้ครับก็จะเป็นรุ่นสี่ก็จะเป็นรุ่นคาร์บอนนะครับราคาอยู่ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาทแล้วก็จะมีรุ่น ห้า เอ นะครับเป็นรุ่นอลูมิเนียมนะครับน้ำหนักก็จะเยอะกว่าประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย กรัมราคาอยู่ที่ประมาณ สองพัน ปลายๆครับด้วยราคาที่มันต่างกันประมาณแบบ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ผมมองว่าการที่ขึ้นมานะครับเจ้าตัวคาร์บอนไฟเบอร์ตัวนี้มีความคุ้มค่ากว่านะครับพอสมควรเลยก็ลองนะครับไปตัดสินใจกันดูครับสรุปแล้วนะครับใครที่ต้องการขาตั้งกล้องนะครับที่มีความเล็กแล้วก็เบามากๆนะครับผมมองว่าเจ้าตัวนี้ค่อนข้างจะโอเคมากๆด้วยความที่ตัวนี้นะครับราคามันแค่ สามพัน กว่าบาทเนาะเทียบกับขาตั้งทั่วๆไปนะครับในตลาดก็ถือว่าถูกมากๆที่สำคัญมันเล็กเบานะครับสามารถพกนะครับไปใช้งานที่ไหนก็ได้บอกเลยว่าเป็นขาตั้งในตัวหนึ่งครับที่ผมแบบแนะนำมากๆในการซื้อเอาไปใช้ครับที่สำคัญนะครับยังสามารถรองรับนะครับการทำงานกับเจ้าตัวกล้องพวก full frame ได้แบบสบายๆอีกด้วยก็สำหรับการรีวิวเจ้าตัว Sirui Traveler ห้า C ตัวนี้ก็จะประมาณนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง The Peak ของเราด้วยส่วนวันนี้ผมเฟิร์สขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ